ก็เห็นอารมณ์ทีหลัง แก้อย่างไรครับ
ก็ให้เห็นก่อน ฝึกบ่อยๆรู้สึกตัวพอเสียงกระทบหูพอจะปรุงมันจะสั่นสะเทือนก่อนเวลาโกรธเนี่ยมันจะสั่นที่ศูนย์กลางกายสังเกตเลยเวลาจะโมโหเนี่ยตรงนี้มันจะสั่นก่อนพอสั่นเสร็จแล้วมันจะออกมาทางลมหายใจ <laughs> สังเกตนะเวลาโมโหอ่ะมันสั่นเสร็จมันจะออกมาเป็นกายกายแล้วมันถึงออกมาเป็นวาจาดังนั้นความคิดแล้วเนี่ยมันจะมาที่กายก่อนนะมันจะสั่นสะเทือนมันจะเริ่มร้อนบางคนก็จะเริ่มโมโหแล้วก็จะหายใจถ้าเรารู้ทันปุ๊บลมหายใจนั่นแหละดูลมหายใจก็จะเห็นอาการของอารมณ์ นี่ขนาดอาตมาพูดเมื่อกี้นี่แค่ครอบครัวนะยังไม่รวมถึงนี่เห็นไหมได้เลี้ยงเด็กพวกนี้ทุกคนเลย แล้วเดี๋ยวเด็กพวกนี้ต่อไปพ่อแม่เขาก็ตามมานะอันนี้ต้องมีพ่อแม่อยู่ไหม อาจจะตามมาได้ แต่อย่างไอ้โต้งเนี่ย เดี๋ยวสักพักพ่อแม่ก็ตามมา เนี่ยเป็นอานิสงส์ของลูกเมื่อลูกมาอยู่วัด อย่างพ่อแม่ป๊อปก็เหมือนกันทุกวันนี้ก็นั่งฟังอาตมาแล้วเพราะอยากได้ยินเสียงลูก ฟังอยู่เนี่ยนั่นก็ฟังอยู่เห็นไหมจากเมื่อก่อนไม่เคยฟังธรรมเลยแต่ได้มาฟังเพราะว่าต้องมาฟังเสียงลูกเพราะคิดถึงลูก เนี่ยอานิสงส์ก็มีเรื่อยๆและอีกหลายคน นี่คืออานิสงส์ของธรรมะ นะไม่ใช่อาตมานะแต่เป็นธรรมะของพระเจ้า โอเค